เราเดินทางต่อไปยังวัดเขาเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางสนของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเหมือนกัน จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่เจดีย์เก่าแก่ ซึ่งว่ากันว่าสร้างมาในสมัย อยุธยาตอนปลาย ทางขึ้นก็คดโค้งไปตาม ตามเนินเขา ด้านบนก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อว่า พระบูรพาบรรพต และก็มีเจดีย์ทรงเป็น ทรงรัตนโกสินทร์ ด้านข้างนี้ก็ เป็นวิหารซึ่งว่ากันว่าด้านในมีพระพุทธบาทและมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม รอบๆด้านนอกก็จะมีรูปของพระภิกษุสงฆ์ที่มีชื่อเสียงประดับไว้น่าจะเพื่อให้ลูกหลานชาวใต้ได้รู้จักว่ามีพระสงฆ์ท่านใดบ้างที่ น่าเคารพเลื่อมใส ก็เนื่องจากตอนที่เราขึ้นไปไม่มีเจ้าหน้าที่หรืออะไรเลยก็เลย ได้แต่เดินชมบริเวณรอบๆ เจดีย์นี้ครั้งหนึ่งเคยชำรุดลงมาเพราะว่ามีการขุดค้น ขุดค้นหาสมบัติจนยอดเจดีย์เอียง
ใครเขาจะเปิดไว้ล่ะเธอ
แต่ว่าในภายหลังก็ได้บูรณะซ่อมแซม
เขาจะเปิดไว้ทำไมมี
ชาวบ้านพัฒนาบูรณะไม่ได้เลยนะ
ขึ้นมาใหม่ ลวดลายของวิหารก็ถือว่าสวยงามเรียบง่ายดี ด้านบนเนื่องจากอยู่บนเขาสูงมองไปก็จะเห็นวิว ใน อำเภอปะทิว สุดสายตาก็ คนที่ชอบ มองมุมสูงก็น่าจะชอบที่นี่